สองมือกราบลงที่ตรงกลีบหอยสองมือไม่ได้มือเดียวก่อน มือเดียวกราบลงที่ตรงกลีบหอยคุณผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับช่อง Gusgiee ที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนแล้วนะคะแต่ว่ามีคลิปนี้แทรกขึ้นมางงไหมคือแบบปกติดิฉันก็เป็นคนที่แบบลงคลิปเอาแต่ใจอยู่แล้วเนาะแต่ว่าคราวนี้เอาแต่ใจไม่ได้ค่ะเพราะว่า แป๊บนึงผมเข้าปาก <laughs> คือเรามีปัญหากับที่ห้องนิดหน่อยนะคะไม่สามารถกลับไปที่ห้องได้ตอนนี้คืออยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ 2-3 ทุ่มแล้วแต่ก็กลับห้องไม่ได้อะไรเงี้ย คือความจริงอ่ะ ไม่ได้กลับห้องมาเป็นเดือนแล้วนะคะเพราะว่ามีปัญหาแล้วที่ห้องมันก็มีคอมมีแบบ Nintendo มีแบบ PS4 อะไรตรงนั้นอะ มี Capture Card มีอะไรทุกอย่างนะคะแต่ว่าที่นี่ไม่มีนะคะมีแค่ทีวีนะคะโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเท่านั้นเองนะคะก็ทำอะไรไม่ได้มากเนาะนอกจากแบบนอนกินไปวันๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่แบบกด sub กันขึ้นมาได้ยังไงงงมากดิฉันไม่ลงคลิปเป็นเดือนคลิปที่แล้วคือเดือนหนึ่งเลยปะ เป็นคลิปยอดวิวเยอะด้วยนะคาราวานเกยตื้นนะงงมาก <laughs> แล้วก็คือแบบ ทุกคนก็คอยกด sub กดไลค์ให้ตอนนี้ก็จะ100แล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณที่มือเดียวเพราะอีกมือนึงต้องจับนะคะเพราะว่าตอนนี้เราใช้กล้องมือถือถ่ายอยู่นะคะ ก็อยากจะขอบคุณจริงๆที่สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากจะทำคลิปให้ทุกคนเราเห็นความแบบ ความที่ทุกคนแบบมาคอยกดซับให้เราเรารู้สึกว่าเราก็ยังมีตัวตนเนอะ <laughs> การที่เราทำช่องเนี้ยขอบอกก่อนนะคะว่าทำช่อง Gusgiee ขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้มีความแบบว่าอยากเด่นอยากดังอยากโอ้ยฉันอยากมีชื่อเสียงฉันอยากโอ้ยดังอะไรขนาดนั้นแต่ที่ทำช่องเพราะว่าฉันอยากมีเพื่อนเล่นเกมคือฉันนะเป็นคนที่ introvert เว้ยฉันไม่ค่อยมีเพื่อนคือฉันมีเพื่อนแต่ว่า ฉันเป็นคนที่ชอบตีตัวออกห่างนึกออกปะเพื่อนชวนไปไหนฉันก็ไม่ไปฉันชอบอยู่ห้องฉันชอบอะไรเงี้ย แต่ดิฉันแบบ ดิฉันได้ทำคลิปอะดิฉันได้พูดได้อะไรเงี้ยดิฉันแล้วดิฉันมีคนมาดูช่องอะไรเงี้ยมันเหมือนฉันมีเพื่อนที่จะเล่นเกมไปพร้อมกับดิฉันอะไรเงี้ยฉันดีใจมากที่แบบ ได้ทำช่องเพราะว่าดิฉันได้มีเพื่อนนะคะแล้วก็หลายๆอย่างอะไรเงี้ย หลังจากกลับห้องไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรเพราะว่าตอนนี้มี Dead by Daylight ก็คงซื้อ DLC แล้วก็มาเล่นให้ดูเพราะดิฉันเป็นคนไม่ชอบเล่น PTR นะคะ แต่เล่น PTR เฉพาะตัวที่ดิฉัน รักมากเลิฟมากเท่านั้นอย่างล่าสุดคือ Echo เลยใช่ปะ Echo ใน Overwatch <laughs> ล่าสุด Overwatch คือเงียบไปแล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดดิฉันมีความปรารถนาใหม่ ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่มีของสะสมนะคะ หนึ่งอย่างในชีวิตเรียกว่าเป็น1หรือ2อย่างดีกว่าเพราะว่าเป็นหนังสือดิฉันชอบอาจารย์จุนจิอิโตะมากดิฉันสะสมเยอะมากเพื่อที่แบบว่า บางเล่มก็ไม่อ่านเอามาตั้งไว้เฉยคือแบบเฮ้ยคือดิฉันชอบอะอย่าว่าทรงผมฉันนะดิฉันเพิ่งอาบน้ำมานะคะแล้วว่าไม่ได้สระผมเพราะว่า เราเพิ่งสระไปเมื่อวาน แล้วก็เสื้อเหลืองก็คือกปปส.ไม่ใช่นะคะ ถึงไหนละ คือความปรารถนาใหม่ของดิฉัน คือดิฉันอยู่ดีๆดิฉันก็รู้สึก love เกมบอร์ดเกม ดิฉันรู้สึกว่าบอร์ดเกมเนี่ย เอาอีกแล้ว ก็คือเกมเนี่ย เกมในคอมก็คือแบบ เฮ้ย ดิฉันอยากมีเพื่อนเล่นอะไรต่างๆ แต่ว่าบอร์ดเกมก็คือแป๊บหนึ่งบังกล้องตัวเองค่ะ ต้องใช้มือขวานะคะ นี่แก ฉันมีบอร์ดเกม ฉันชอบบอร์ดเกม มันสลับด้านด้วย งงมาก อ่านไม่ออกหรอกเนาะ แต่ว่ามันคือหมาป่ากับนี่ซาเลม ดิฉันเอาไปเล่นกับตัวเองกับแฟนนะคะ ก็ไม่มีใครเล่นด้วยกับดิฉันหรอก ดิฉันเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ก็คงต้อง ขอให้ทุกคนอดทนรออีกนิดนึงนะคะ กลับไปคราวนี้อาจจะมีแบบว่าคอนเทนต์ใหม่เป็นการเล่นบอร์ดเกมก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ เพราะดิฉันกำลังซื้อมามากมายก่ายกองไปหมดนะคะ ก็ สำหรับ Gusgiee ใน คุณภาพหน้าเนี่ย ก็พยายามจะทำให้ลงคลิปบ่อยที่สุด ทำอะไรให้มันมากที่สุดนะคะ หลังจากคราวนี้ เพราะว่าดิฉันก็ไม่อยากจะมีปัญหาแล้วเนาะ คือพอมีปัญหาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ลงคลิปยาวเป็นแบบเดือน2เดือนอะไรเงี้ย คือดิฉันก็พยายามจะลงคลิป ดึงผู้ชมเอาไว้อะไรเงี้ย ดิฉันความจริงดิฉันแบบตามใจคุณผู้ชมมากนะคะว่ายังไง คือต้องบอกก่อนว่าคราวนี้ดิฉันแบบไม่ได้ตัดคลิปนะคะ คือทำในโทรศัพท์ไง แล้วก็จะพูดวกไปวนมา <laughs> คือ5นาทีนี่มีแต่น้ำนะคะ ไม่มีเนื้อเลย ก็คือ วันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ 5 นาทีแล้วนะคะ ใครจะมานั่งฟังกระเทยพูด 5 นาที บ้าไปแล้วนะคะ วันนี้ขอไปก่อน เจอกันใหม่ อาจจะเป็นคลิปแบบ รีวิวอะไรนะ รีวิวแบบพวกนี้ แต่ไม่ได้เล่นให้ดูนะคะ รีวิวเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปไปมาๆแบบมาๆหายๆบ้างนะกันนะคะ ก่อนที่ดิฉันจะกลับไปถึงห้อง ถ้ากลับไปถึงห้องได้เมื่อไหร่เนี่ย ดิฉันจะทำคลิป Dead by Daylight ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไหว้ได้มือเดียว